เฉย
อยู่นั่นแหละลูกอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเราเอาลงโอ่งเลย
มานี่มานี่เดี๋ยวล้มออกมาออกมา
พ่อถ่ายคลิปวิดีโออยู่ก่อนโฆษณาขายปลาร้าให้ยายก่อน
มา มาข้างนอกนี่
แต่เขาดังแล้วแหละปลาร้าเขา ดังทั่วประเทศแล้วล่ะ
ไปรอที่รถไป ไปรออยู่รถไป
บ่มีสิขาย
อืมเดี๋ยว
มาการซุ้มมาเอาห่อห้าสิบผู้กระปุ่นเจ็ดสิบ
นะ
อ่า
บริขายแถวไก่เด้อประเดี๋ยวนี้เราดอกจานเอายังว่าเอาแต่บ่หลาย
ครับ อ่า
ไปทางอื่นโหหลาย
ครับ
จับจับแบบยัดใส่โอ่ง
ต้องการเมืองอุบลไป
อ่า
เอาจับใส่โอ่งไว้
จับใส่โอ่งเลย
ใช้เวลาเฮ็ดอ่า มันพอแบบว่าให้ตั้งแต่มือมือเฮ็ดเนี่ยประมาณปีหนึ่งแม่นบ่แม่กิกินได้
ปีหน้ามันจะไปท่านขายปีหนึ่งนะ
บ่ฮอดปีแม่นบ่
สามเดือนสี่เดือนก็ขายได้แล้ว
เป็นเป็นได้อ๋อ
พยันซ่าที่สุดเจ็ดเดือน
แต่ว่าคัน
เดือน
บ่ท่าน
อ๋อ
บ่ท่าน
แต่ว่าอาที่เอาจังหวะที่มันแซ่บ
ถ้าเป็นปลาถ้าเป็นปลาหนังหันถึง
อ๋อจังหวะที่มันแซ่บที่สุดนี่คือจักเดือนแซ่บที่สุด
ปีบุญแล้ว
เป็นปี
ปีหนึ่งเนาะ
มันบ่ท่าน
แสดงว่าผมซื้อไปนี่ผมต้องขายให้มัน <laughs> ว่าสิเบิดกับเกือบปีพอดีแซ่บปุกสุดท้ายแซ่บปุกสุดท้ายกินเอง
ว่าปลาหนังไปลองเลย
<laughs> แบบใด
นะฮะ
ปุกร้อยคือกันอยู่บ่
ลอยคือกันนี่ไปไขเบิ่งที่ละฮะ
คือกัน นั่นน่ะล่ะ
บ่
แปลกตัวปลาช่วย
เอา เอาแม่แม่ก็เอาให้ในที่ละจักสิบกระปุก
เออ
เอาเอาตัวนี้ซะเอาที่ละเอาตัวนั้นสิบ
ได้
เพราะว่ามันงบมันจำกัด
ตัวนั้นเออตัวนั้นมันมีอยู่เจ็ดกระปุก เอาตัวนี้ใส่
เออ แม่นแม่นเออเออเจ็ดก็ได้เอาเจ็ดก็ได้เจ็ดแล้วก็เอาเออเออเอาตัวนี้อีกยี่สิบสาม
ที่ยังไม่มีเจ็ดอยู่ฮะ เออ
อ่าโอเค
แม่เบิ่งที่จะมีเจ็ดขนาดเลี้ยวเลี้ยวให้อันคาดาน
ครับ
ไปลองเบิ่ง
แซ่บแม่นบ่
เถิงปลาแดกเถิงตัวนั้น
โอ้
แต่มันบ่มีกลางคือซุ่มนี่ปลาไหนเป็นปลาตัวใหญ่
ครับครับ
ก็สิขายดีล่ะ
เออ
บ้านนี้พวกปิ้งพวกทอดมันตัวนั้นมันบ่มีกลาง
ผมนี่แหละสิลองก่อนเลยเอาเมื่อนี่
แม่น
อ่า ขนาดเอาตัวนี้เอาตัวนี้จักเอ่อสามสิบไอ้ยี่ยี่สิบสามเอาอยู่เอาตัวหันเจ็ด
แล้วเขาว่ามีอยู่เจ็ดปุกอยู่หันเรือเอาให้อาคาด้าน
แล้วเท่าไรก็เอาเท่านั้นล่ะ เอาไปลองเบิ่ง
ซื้อโอ่งมาเพิ่มปีนี้ปลามันหลายซื้อมาอีกเป็นเก้ากว่า
ครับ
ปลามันหลายปลามัน มาหลายแต่ผมมีโอ่งมันเต็มหมดแต่จังว่ามันมา
อืม
ขาดบาดนี้
ครับ อู้ตัวใหญ่ๆเลย เอฟเอฟเลย น่ากิน
ไหน คนหายังไม่รู้ว่าตัวเบลเลอร์มันเป็นยังไงตัวเบลเลอร์น่ะ
มันเป็นยังไงตัวใหญ่เหมือนเดิมนะ
โอ้ตัวเบลเลอร์ คนหายังไม่รู้
เห็นไหม อ่าอยากดูก็มาดูนี่ดิเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่อย่าเข้าใกล้เด้อมันจะฟงใส่ตาเด้อ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนข้างๆพ่อเนี่ยเออดูยายดูยายทำ แล้วเราดูไว้นะอาชีพหลักต่อไปเราจะขายปลาร้าส่งออกต่างประเทศ แต่มารับกับยายนี่แหละ ขายส่งปลาร้าขายไหม ให้อลิสให้อลิสเดินหิ้วไหปลาร้าขายตามตลาดนัดเอาไหม หิ้วได้ไหม
โอ้ย
<laughs> จิตลิศ <laughs> เพื่อนยังเอินนิดหน่อยวะ
อะไร พูดเก่งจัง
ยายไปเดินนิดหน่อย
ไม่เก่ง
ทำไมจะไม่เก่งน่ะ
ไม่เก่งหรอก
โอ้ยตัวปลาเบลเลอร์ก็ยังรู้
ปลาตัวเบลอ
คนคนทำยังไม่รู้เลยตัวเบลเลอร์นั้นเป็นยังไงตัวเบลเลอร์นั่น
เออเห็นไหมเห็นไหมยายเขาทำ
ฮะ
โอ้ไห
ปลา
อืม
เห็นก่อนนะ
ตัวเบลเลอร์เลย
เบลอ
ได้จักได้จักไหแม่จน ได้อยู่หันได้จักอัน
ครบ
ครบอ่ะอ่าโอเคเดี๋ยวผมสิยกไปซอยเดี๋ยวปิดปิดคลิปก่อนมา
สามสิบ บ่ได้เจ้ารถเข็น
บ่อ๋อเราเขียนบ่อ๋อเดี๋ยวผมจะถ่ายหาเอาอยู่เทิงเอาเนาะ
เจ้ารถเข็นขึ้นไป เออเออขาหักไปห้องนะ
โอเค เออ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ตัวเบลอเลย
โอ้ยเด็กก็ตัวเบ้อเร่อเลยนี่เอาลงไหดีไหม
<laughs> เออเอาลงไห
ทำปลาร้าปลาร้าหมดเลย
มัก
ใช่
<laughs>
ใช่
คนยังมาบอกเก่งนะ
ไม่ได้ย่านเลยใช่ไม่ลงไห้กับลง
อะไรพูดเก่งจัง นี่นะไม่ต้องกลับนะ รู้ไหมล่ะ ไม่ต้องกลับ
แม่ยายเขาชวนอยู่อยู่ไหม
ไม่อยู่
อ้าวไม่อยู่
ทำไมถึงไม่อยู่
ไม่อยากอยู่ แต่ว่า
ไม่อยากอยู่
แต่ว่าวันเสาร์เขามีตลาดนะ
อุ้ยไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่ก็พูดได้นะไม่อยากอยู่
<laughs>
วันเสาร์เขามีตลาดนะเธอชอบไปตลาดไม่ใช่หรอ อ้าว
ถนนคนเดิน
อ่า
เออเที่ยวตลาด
จะจะถอยนะอย่าอย่าไปใกล้ยายเด้อยายทำอันนี้อยู่
ถนนคนเดินนะคะ
ไม่อยากอยู่ก็พูดเป็นนะ
วันเสาร์มีตลาดนะไม่อยู่หรอ
เออไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
สนุกนะสนุก
วันเสาร์ก็เอาปลาร้าไปขาย ได้ตังค์นะ
ครับ
ทำอะไร
นี่ถ่ายคลิปวิดีโอยายตักปลาร้ายายขายปลาร้าโฆษณาเอาไปลงคลิป ลงคลิปวิดีโอ
ปลาอร่อยปลาร้า
ลง YouTube ลูก
ปลาร้า
ปลาร้าเข็มมันลาดอร่อย
อืม เออปลาร้าเขมราฐ
เอาเขาจะ
ปลาร้า
ค่ะค่ะเข็ม
อำเภอเขมราฐ
เขาจะเอาไปอัน
ราชค่ะ
เราเราหาเสียงเราเลยสิลงกัน นายก
อ่าเอาไปฝาก
เราไปแจกลูกบาท
เออ ได้บ่ล่ะ
เราว่าซื้อเราให้กินหัน
อะไรมันเยอะ
ก็ได้กินแต่ไม่กินกินแล้วก็เมากับพิษกันเรา
เออ มันก็ลืมแล้วก็เออแต่ว่านี่
อันนี้กินมันครอบครัวเราอ่ะ
เบิดเบิดปีอีก
คือของเราเว้ย
แล้ว แล้วได้ได้บ่ล่ะครับบัดนี้
ฮะ
ได้บ่ได้แล้วได้
บอแล้วเขากับปูพื้นฐานไว้นี่แหล้วมันเบิดสมัยนี่เราสิเหลือนี่
อ๋อหากันปูเป็นฐานอ๋อ เออเออคือเว้ย คือได้แนวนี้
ดูคน
เพราะว่ามันอยู่นำเฮาโดนมันสิจื้อรถเปิดไหปลาแดกจำได้แม่นเหล้ารถ <laughs>
บ้านนี้เรามาว่านี่ว่าให้ เอ้าผู้ถามตุ๊กเด็กก็เด็กแสบมาแต่แสบมากินเอ้าพ่อใหญ่